กราบสวัสดี FC สุภูทุกคนครับมือนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟขนาดทอหนึ่งทอสองทอสามนิ้วบางส่วนนะครับบางที่หนึ่งสยามนะครับเจ็ดสิบหกเบอร์เดียวได้เก้าสิบห้าคะแนนนะครับเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบางที่สองแบงค์ทองนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยสามสิบสองคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สามน้องยุ้ยนะครับเจ็ดสิบสอง แปดสิบสองได้สองร้อยสี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สยามคำแพงนะครับแปดสิบแปดเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับ บางที่หกนะครับหนุ่มภูเก็ตนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวนะครับ ราคาไหลเก้าสิบ สิบวิพุ่นแล้วนะครับ ได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่หกน้องเต็งหนึ่งนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้านะครับได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นสามร้อยสามสิบนะครับ <laughs> น้องเต็งหนึ่งมื้อนี้หลอดได้ยินเสียงนะครับทางไลน์ได้ยินเสียงน้องเต็งหนึ่งนะครับบ่ไปโรงเรียนนะครับบั้งไฟไม่ขาดนะครับขาดแต่โรงเรียนนะ <laughs> บั้งที่เจ็ดนะครับเจวิไลนะครับแปดสิบห้าเบอร์เดียวหายเจ้านะครับบั้งที่หกนครบึงกาฬนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบห้าได้หนึ่งร้อยหกสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่เก้าธิดานากอกนะครับแปดสิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบนะครับน้องภาคินนะครับแปดสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยห้าสิบแปดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเอ็ดสุริยานะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสองครับน้องสวรรค์นะครับแปดสิบเจ็ด เก้าสิบสองได้สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบสามโชคอุทุมพรนะครับหกสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยพอดีผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่น้อง ล่องเบิงนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบห้าสุริยานะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยสี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบหกใจรักนะครับเก้าสิบห้าเพียงสามร้อยห้าเจ้านะครับบั้งที่สิบเจ็ดเอราวัณนะครับหกสิบสองเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบแปดธนพัฒน์นะครับแปดวิสิบแปดวิได้สามร้อยสามสิบสามคะแนนผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าเสือขาวนะครับเจ็ดสิบแปดเบอร์เดียวได้หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบนะครับทอสามสนามบอลนะครับสี่สิบ หกสิบได้สองร้อยหกสิบแปดคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดทอสามนะครับเสียปานนะครับสามสิบห้า ห้าสิบห้าได้สี่ร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสองทอสามนะครับสี่ อ่าสีมงอะไรนะเลิศมงคลนะครับสี่สิบ เจ็ดสิบได้สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสามลุงตะวันนะครับเก้าสิบเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่หนุ่มภูเก็ตนะครับเก้าสิบสองเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับหนุ่มภูเก็ตนะครับ เอาลุงตะวันเออหนุ่มภูเก็ตถึงแล้วได้สามร้อยยี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้านะครับเจวิไลแปดสิบห้าเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งนี้ยี่สิบหกนะครับผู้นำนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้ร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดน้องเฟิร์นนะครับเจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยแปดสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบแปดจอมยุทธนะครับเจ็ดสิบแปด แปดสิบห้า เจ็ดสิบได้เจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเก้า โคเรียนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สามสิบนะครับ กุดหูนะครับหกสิบห้า เจ็ดสิบนะครับได้สามร้อย ยี่สิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบางดีสามสิบเอ็ดนะครับอน้องค่ายนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบางที่สามสิบสองโชคทวีนะครับเก้าสิบห้าเพียงสามร้อยได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบางที่สามสิบสามลุงตะวันนะครับเก้าสิบแปดเบอร์เดียวได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบางที่สามสิบสี่สุริยานะครับ แปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยยี่สิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สามสิบห้าปูน้ำนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้ร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สามสิบหกน้องสวรรค์นะครับแปดสิบเก้า เก้าสิบสี่ได้สองร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่ สามสิบเจ็ดหลวงหลวงตู่นะครับ เจ็ดสิบเบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สามสิบแปดนะครับนุ่มฟิลนะครับเจ็ดสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบางที่สามสิบเก้าแม่บ้านนะครับเจ็ดสิบสี่เบอร์เดียวได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สิบเสียเบสนะครับห้าวิยี่สิบห้าวิได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนผ่านนะครับราคาได้ก็เอาบ่อยู่นะครับหวานจ่วยเลยนะครับบางที่สี่สิบเอ็ดชอ อุด ชอช่ออุดต้นคูณนะครับ แปดสิบเจ็ดเพียงสามร้อยได้สองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สิบสองธนพัฒน์นะครับ สิบ ยี่สิบนะครับได้สองร้อยสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สิบสามน้องเต็งหนึ่งนะครับ เจ็ดสิบห้า แปดสิบนะครับได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับแพ้เป็นแล้วแพ้เป็นแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซ้ำซีมนะครับ บางที่สี่สิบสี่ทอสามนะครับเสี่ยงเคียงเนื้อนะครับสามสิบ ห้าสิบได้สี่ร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบางที่สี่สิบห้าทอสามนะครับหนุ่มอบตนะครับเพียงสามสิบได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สิบหกทอสามนะครับน้องยุ้ยนะครับสามสิบ สี่สิบได้หนึ่งร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่สี่สิบเจ็ดแบงค์ทองนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบางที่สี่สิบแปดพักจัดให้นะครับยี่สิบสี่ สี่สิบสี่นะครับราคาสูงคักนะครับราคาไหลไปฮอดยี่สิบห้า ห้าสิบห้านะครับราคาใดก็เอาบ่อยู่นะครับได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบางที่สี่สิบเก้านะครับเจ๊บุ๋มนะครับเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบหกได้สองร้อยสามสิบสามคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่ห้าสิบเสือขาวนะครับเจ็ดสิบหกเบอร์เดียวได้สามร้อยสิบคะแนนผ่านนะครับบางที่ห้าสิบเอ็ดสัมพันธ์นะครับแปดสิบแปด เก้าสิบแปดได้หนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่ห้าสิบสองไอตะวันนะครับเจ็ดสิบ แปดสิบได้หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบางที่ห้าสิบสามออมมิซูนะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนผ่านนะครับบางที่ห้าสิบสี่เขยน้ำพองนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สามร้อยสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบางที่ห้าสิบห้าน้องยุ้ยนะครับเจ็ดสิบสอง แปดสิบสองได้สามร้อยยี่สิบคะแนนผ่านนะครับบางที่ห้าสิบหกแบงค์ทองนะครับเพียงสิบได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนผ่านนะครับบางที่ห้าสิบเจ็ดเสียเบสนะครับห้าวิยี่สิบห้าวิได้สามร้อยยี่สิบคะแนนเจ้านะครับบางที่ห้าสิบแปด ดงลานนะครับหกสิบ หกสิบห้าได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนผ่านนะครับบางที่ห้าสิบเก้านครดวงนะครับ นครนาด้วงนะครับแปดสิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยสามสิบคะแนนผ่านนะครับบังที่หกสิบน้องเพียวนะครับหนุ่มเพียวนะครับเพียงสิบได้สามร้อยสิบคะแนนเจ้าหมวกนะครับบังที่หกสิบเอ็ดเพชรโนนล้านนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าได้สองร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบังที่หกสิบสองนะครับอินซี่นะครับแปดสิบ เก้าสิบได้สองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบังที่หกสิบสามออนังค่ายนะครับเก้าสิบเพียงสามร้อยได้สองร้อยสามสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับไม่ไหวหนักเลยนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ